คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ สรานรมเรดิโอ วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการทรายจรดฟ้าซะฮาราสู่หิมาลัย สารพันเรื่องน่ารู้จากเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกาค่ะ ก็ในวันนี้นะคะเป็น อี พี ที่มีความน่าสนใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ได้มานั่งพูดคุยกับนักการทูตด้วยกันนะคะ แต่เราจะมาเล่าสู่กันฟังกับนักศึกษาฝึกงานจากกองเอเชียใต้ในชื่อตอนที่ว่ารีวิวฝึกงานกับกองเอเชียใต้ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ก่อนจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันขอแนะนำให้น้องฝึกงานของเรานะคะ แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนิชากรพิริยธานกูลค่ะ ชื่อเล่นชื่อทิวลิปค่ะ ตอนนี้หนูอยู่ปีที่สี่แล้ว แล้วหนูเรียนคณะ ไอ ซี ไอ อาร์ จากมหิดลค่ะ แล้วหนูตอนนี้ฝึกงานอยู่ที่กรมเอเชียใต้อยู่ค่ะ
ค่ะ ก็ดิฉันบุ๋มบิ๋มชมพูพันธ์แสนดี นักการทูตปฏิบัติการกรมเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกา รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการใน อี พี วันนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอถามน้องทิวลิปค่ะว่าทำไมถึงเลือกมาฝึกงานที่กระทรวงการต่างประเทศคะ
หนูมาเลือกฝึกงานที่นี่เพราะว่าเอ่อการเป็นนักการทูตเป็นอาชีพใฝ่ฝันของหนูค่ะ ซึ่งหนูมาฝึกงานที่นี่เพื่อที่จะหาประสบการณ์กับการว่าทำงานวิชาการเป็นยังไงบ้าง ทำงานราชการเป็นยังไงบ้างค่ะแล้วหนูมาก็เพื่อมาฝึกภาษาด้วยค่ะ
ค่ะ
ทั้งภาษาอังกฤษกับภาษาไทยค่ะ
แล้วก็ระหว่างฝึกงานเนี่ย จากที่พี่ๆมอบหมายงานมีคำศัพท์ภาษาไทยคำไหนบ้างไหมคะ ที่รู้สึกว่ายากจังเลย หรือว่าไม่เคยได้ยินคำศัพท์นี้มาก่อนเลย
เอ่อเอ่อมนุษยธรรมค่ะ อย่างเช่น หรือไม่ก็เอกราช เอก เอก เอกภาพค่ะ แล้วก็หลายๆคำศัพท์เลยค่ะ ที่หนูไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ค่ะ เพราะเป็นคำศัพท์ค่อนข้างวิค่อนข้างเป็นทางวิชาการค่ะ
ก็สะท้อนให้เห็นนะคะว่าในงานของนักการทูตเนี่ยไม่ไม่ได้แค่ว่าเราต้องสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างดีนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันภาษาไทยก็มีความจำเป็นในเช่นเดียวกันค่ะ น้องทิวลิปก็ได้มาเรียนรู้ภาษาไทยเพิ่มเติมขึ้นจากการมาฝึกงานครั้งนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
และนอกจากนี้เนี่ยก่อนเข้ามามีความคาดหวังต่อการฝึกงานว่ายังไง แล้วพอวันนี้เนี่ยเราฝึกงานจบแล้วมันมันแตกต่างจากสิ่งที่เราคาดหวังไว้ไหมคะ
ตอนที่หนูมาฝึกงานแล้วหนูคาดหวังว่าหนูจะได้ฝึกทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษรวมทั้งได้ทำงานวิชาการหลายๆหลายๆงานค่ะ แล้วตอนที่หนูมาที่นี่หนูได้ทำกิจกรรมเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ได้แปลจากข่าวอังกฤษเป็นข่าวไทย ได้ทำเอกสารรวบรวมเอกสารต่างๆ แล้วก็ได้ทำ mini paper กับเอ่อ paper ใหญ่ค่ะ ที่เกี่ยวกับงานวิจัยต่างๆค่ะ ที่หนูสนใจ เกี่ยวกับ topic ที่หนูสนใจหรือหัวข้อที่หนูสนใจค่ะ
แล้วก็เป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกว่าสนุกไหมมางานที่นี่
สนุกมากค่ะ พี่ๆที่นี่ใจดีกันหมดเลยค่ะ คอยสนับสนุนหนูเสมอค่ะ คอยเอ่อช่วยเหลือหนูเสมอค่ะ ถึงแม้แต่ภาษาไทยหนูอาจจะ ไม่ค่อยแข็งเท่าภาษาอังกฤษ แต่ว่าหนูก็พยตั้งใจอย่างเต็มที่ค่ะ
แล้วก็พี่ๆนักการทูตที่อยู่ในกองเอเชียใต้มอบหมายงานอะไรให้น้องทิวลิปทำบ้างคะ
ก็มอบหมายอย่างเช่นเอ่อแปลข่าวจากอังกฤษเป็นข่าวเอ่อเป็นภาษาไทย
ค่ะ
เป็นประจำวันค่ะ แล้วก็ทำงาน mini paper ทุกสัปดาห์ รวมถึงทำงานวิจัย paper ใหญ่ค่ะแบบหัวข้อที่หนูสนใจ
และ และนอกเหนือจาก paper ต่างๆเนี่ยมีกิจกรรมอะไรอื่นๆไหมที่พี่พี่ๆนักการทูตพาน้องทิวลิปเข้าไปเข้าร่วม
อ๋อได้เข้าร่วมงานวันชาติค่ะ ตอนนี้หนูได้เข้าร่วมประมาณสักสี่ประเทศแล้วมั้งคะเอ่อเข้าร่วมงานวันชาติของอินเดียศรีลังกา ปากีสถาน กับบังกลาเทศค่ะ ซึ่งหนูเวลาเข้างานร่วมงานวันชาติมันทำให้หนูรู้ถึงความสำคัญของงานวันชาติของแต่ละประเทศค่ะ เพราะหนูได้เรียนรู้วัฒนธรรมของเขา รวมถึงได้รู้ถึงความสำคัญต่อการเข้าร่วมงานวันชาติด้วยค่ะ เพราะว่ามันทำให้สื่อว่า ประเทศไทยให้ความสำคัญกับประเทศนู้นประเทศนี้ยังไงบ้างค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ในงานวันชาติเองนะคะก็เป็นการเปิดโอกาสให้น้องๆนักศึกษาฝึกงานเนี่ยได้เห็นถึงวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆผ่านการแสดงทางวัฒนธรรมต่างๆรวมถึงเอกลักษณ์ที่แสดงผ่านทางอาหารของชาตินั้นๆอีกด้วยค่ะ แล้วก็ก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงคำถามของเราแบบจริงจังกันแล้วทิวลิปทำ paper เรื่องอะไรคะ
หนูทำ paper เกี่ยวกับการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างจีนกับอินเดียในเนปาลค่ะ
ก็หลักๆนะคะก็คือเป็นการศึกษาเกี่ยวกับการต่างประเทศในแง่มุมของประเทศเนปาลค่ะก็ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวขอให้ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับเนปาลเพิ่มเติมก่อนนะคะเนปาลเนี่ยตั้งอยู่ทางทิศใต้ของเทือกเขาหิมาลัยค่ะก็มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ตารางกิโลเมตรนะคะโดยทิศเหนือค่ะติดกับเขตปกครองตนเองทิเบตทิศใต้ติดกับอินเดียโดยเมืองหลวงคือกรุงกาฐมัณฑุค่ะโดยเนปาลนะคะมีประชากรประมาณสามสิบล้านคนค่ะซึ่งส่วนใหญ่นับถือศาสนาฮินดูค่ะแล้วก็มีกลุ่มชาติพันธุ์มากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบกลุ่มเลยค่ะทำให้เนปาลเนี่ยเป็นประเทศที่มีความหลากหลายมีความหลากหลายสูงมากนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังเป็นประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาตินะคะซึ่งสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากรวมถึงนักท่องเที่ยวจากไทยด้วยค่ะ โดยความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเนปาลนะคะมีความสัมพันธ์ที่ดีค่ะไม่มีประเด็นความขัดแย้งระหว่างกันนะคะแล้วก็มีความสัมพันธวิภาคีที่โดดเด่นมากๆค่ะเนื่องจากว่าเป็นมิตรภาพที่แน่นแฟ้นนะคะอีกทั้งชาวไทยและชาวเนปาลเนี่ยก็ยังมีความเชื่อมโยงในแง่ของความเลื่อมใสในพุทธศาสนาเช่นเดียวกันค่ะโดยสังเกตเห็นว่านักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยนิยมไปเที่ยวเนปาลนะคะตามศาสนาต่างศาสนสถานต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นลุมพินีวันซึ่งเป็นสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าแล้วก็ยังเป็นหนึ่งในสี่สังเวสังเวชนียสถานอยู่ตลอดเวลาด้วยค่ะ โอเคค่ะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยน้องทิวลิปทำงานวิจัยเกี่ยวกับการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์ ของอินเดียและจีนในเนปาลเนี่ยทำไมถึงมีความสนใจในหัวข้อนี้เป็นพิเศษคะ
ที่จริงแล้วก่อนหน้านี้หนูได้เลือกทำวิจัยหัวข้อเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและปัญหาทางทรัพยากรทางทางทรัพยากรน้ำในประเทศปากีสถานค่ะ แต่เพราะหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ หาข้อมูลได้ยากมากในสื่อต่างๆและในอินเทอร์เน็ตเลยจึงทำให้หนูตัดสินใจทำหัวข้อเกี่ยวกับเนปาลแทนค่ะ
ค่ะ
เอ่อแล้วมีรุ่นพี่คนหนึ่งจากกรมเอเชียใต้ก็มาแนะนำด้วยค่ะ เขาแนะนำเกี่ยวหัวข้อเกี่ยวกับเนปาลที่มีชื่อว่าการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างอินเดียและจีนในเนปาลมันก็เลยทำให้หนูตัดสินใจทำหัวข้อนี้แทนค่ะ เพราะเป็นหัวข้อที่ เกี่ยวข้องกับภูมิรัฐศาสตร์และยุทธศาสตร์ด้วยค่ะ ซึ่งหนูก็เป็นคนที่สนใจเกี่ยวกับหัวข้อแบบนี้อยู่แล้ว หนูก็เลยเลือกมาทำหัวข้อนี้
ก็ ก็หัวข้อของที่น้องทิวลิปเลือกมาเนี่ยมีมีความน่าสนใจนะคะ เพราะว่าหลายๆ ครั้งที่เราได้ยินผ่านสื่อต่างๆ เกี่ยวกับคำว่าภูมิรัฐศาสตร์ แต่ว่าหลายๆ คนก็อาจจะไม่ทราบว่าจริงๆ แล้วเนี่ยภูมิรัฐศาสตร์คืออะไร จริงๆ แล้วภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยคือศาสตร์ที่เกี่ยวกับการศึกษาผลกระทบจากปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อการเมืองและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ ซึ่งในเคสของเนปาลเองนะคะ เป็นประเทศที่ถูกขนาบด้วยจีนและอินเดีย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงมีความสำคัญที่เนปาลค่ะจะต้องบริหารความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะจีนกับอินเดีย ซึ่งเป็นเรียกได้ว่าเป็นมหาอำนาจในภูมิภาคนะคะทั้งทางเศรษฐกิจและทางทหารเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการศึกษาในกรณีของเนปาลก็เลยเป็นกรณีศึกษาที่มีความน่าสนใจอย่างมากเลยค่ะ และอีกเหตุผลหนึ่งที่น้องทิวลิปเลือกที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องเนปาลคืออะไรคะ
เอออีกเหตุผลเพราะหนูเชื่อว่าเนปาลเป็นประเทศที่มีศักยภาพสูงในหลายๆด้าน เช่น ด้านพลังน้ำ การท่องเที่ยว และภูมิรัฐศาสตร์ค่ะ ถ้าหากเนปาลสามารถหาโอกาส และใช้ประโยชน์ในการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์ได้ หนูเชื่อว่าประเทศเนปาลจะสามารถพัฒนาตัวเองจากประเทศด้อยพัฒนาเป็นประเทศกำลังพัฒนาในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าได้ค่ะ
ค่ะก็จริงๆสิ่งที่ทิวลิปได้นำเสนอไปเมื่อกี้ก็ความน่าสนใจแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงมากนะคะ เนื่องจากว่าเนปาลเนี่ยมีพัฒนาการจากเดิมเยอะมากค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของพลังงาน เมื่อก่อนเนี่ยเนปาลเคยประสบกับวิกฤตขาดแคลนพลังงานนะคะ แต่ปัจจุบันค่ะเนปาลสามารถผลิตไฟฟ้าพลังงานน้ำนะคะ ได้ในราคาไม่แพงและสามารถผลิต ไฟฟ้าพลังงานน้ำเนี่ยส่งออกไปยังอินเดียได้อีกด้วยค่ะ และทั้งนี้นะคะเนปาลและอินเดียค่ะ ก็ได้มีการลงนามซื้อขายไฟฟ้าพลังงานน้ำนะคะจำนวน หนึ่งหมื่น เมกะวัตต์ค่ะ ซึ่งก็เป็น รูปแบบสำหรับเนปาลนะคะ ในการส่งเสริมความร่วมมือกับประเทศต่างๆ โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านของเนปาลค่ะ แล้วจากที่น้องทิวลิปได้ศึกษาเนี่ยแล้วอินเดียและจีนในเนปาลเนี่ยในในส่วนแรกก่อนละกันค่ะอินเดียกับเนปาลเนี่ยมีความสัมพันธ์กันยังไงบ้างคะ
เนปาลเป็นประเทศที่เล็กมากๆค่ะ และเป็นประเทศที่ถูกขนาบข้างด้วยสองมหาอำนาจยักษ์ใหญ่แห่งเอเชียก็คือจีนกับอินเดียค่ะ และในเมื่อเนื่องจากเนปาลไม่มีทางออกสู่ทะเลค่ะ เนปาลจึงต้องจึงต้องพึ่งพาระหว่างสองประเทศนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เช่นด้านทางด้านเศรษฐกิจ กองกำลังทหาร ความช่วยเหลือมนุษยธรรมและต่างๆนานาค่ะ อินเดียกับเนปาลก็มีความสัมพันธ์ที่สามารถที่ดีโดยที่โดยสามารถสรุปได้ในสี่ประการค่ะ อย่างเช่น ก็คือสนธิสัญญา การค้าและการขนส่ง การเชื่อมโยงด้านประชาชน และความร่วมมือเพื่อการพัฒนาค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้อินเดียกับเนปาลยังมีความสัมพันธ์ชายแดนที่มีการเคลื่อนย้ายประชากรอย่างเสรี ผ่านพรมแดนที่เปิดกว้าง รวมถึงการแต่งงานข้ามพรมแดนก็คือโรทีเบที และการแบ่งปันความเชี่ยวชาญทางทหาร ก็คือเสยยะคีหลานอีกด้วยค่ะ ความสัมพันธ์การทางการทูตระหว่างอินเดียและเนปาลมีความใกล้ชิดและแน่นแฟ้นนับตั้งแต่สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตตั้งแต่พศ สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบ จนถึงทุกวันนี้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนายกรัฐมนตรีอินเดีย นาเรนทรโมที ได้เข้ามาเยี่ยมเนปาลจนถึง ห้า ครั้งนับตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นประธานาธิบดีของอินเดียในพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือการที่อินเดียเป็นหนึ่งในประเทศที่ให้ความช่วยเหลือในเนปาลมากที่สุด อย่างเช่นในทางด้านโครงการด้านโครงสร้างพื้นฐานหลายโครงการไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล ถนน โรงเรียน มหาวิทยาลัย สะพาน หรือโรงไฟฟ้าพลังน้ำค่ะ
ก็เมื่อกี้ขอแก้ไขเพิ่มเติมจากน้องทิวลิปนิดนึงนะคะก็คืออ่านายก นายนเรนนายนเรนทราโมทีนะคะก็เป็นนายกรัฐมนตรีของอินเดียอยู่นะคะแล้วก็ขอเสริมเพิ่มเติมนิดนึงค่ะในฐานะประเทศที่ไม่เนปาลเนี่ยไม่มีทางออกสู่ทะเลอย่างที่น้องทิวลิปได้พูดไปแล้วนะคะเนปาลค่ะก็เลยจำเป็นต้องพึ่งพาการนำเข้าสินค้านะคะจากอินเดียมานานหลายปีเลยค่ะซึ่งสินค้าส่วนใหญ่นะคะที่มาถึงกาฐมาณฑุนะคะก็เป็นการนำเข้าจากอินเดียทั้งหมดเลยค่ะ เมื่อกี้เราได้ทราบภาพรวมไปแล้วค่ะว่าอินเดียกับเนปาลมีความสัมพันธ์ แน่นแฟ้นกันขนาดไหนและในส่วนของจีนกับเนปาลความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างคะ
ความสัมพันธ์ระหว่างเนปาลกับจีนนี่ค่อนข้างไม่ค่อยยาวนานเท่าอินเดียกับเนปาลค่ะ ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับเนปาลนั้นมีอยู่สามด้านได้แก่การเมือง ความมั่นคงและเศรษฐกิจ ซึ่งโดยหลักๆแล้วความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับเนปาลนั้นจะเน้นไปที่ภูมิภาคทิเบตเป็นหลักค่ะ รวมถึงเนปาลให้ความสนับสนุนนโยบายจีนเดี่ยวหรือ One China รวมทั้งการไม่สนับสนุนขบวนการต่อต้านจีนหรือ Anti China ค่ะ จากผู้ลี้ภัยชาวทิเบตที่อพยพหรืออาศัยอยู่ในเนปาลค่ะ นอกจากนี้แล้วจีนยังให้ความช่วยเหลือเนปาลในเรื่องต่างๆค่ะ อีกมากมายเช่น หนึ่ง การสร้างสร้างโครงการพื้นฐานในเนปาล สอง ก็คือช่วยลดการพึ่งพาอินเดียมากเกินไปของเนปาล และ สาม ก็คือช่วยแก้ปัญหาแก้ไขปัญหาเรื่องการปิดล้อมของอินเดียทางด้านภูมิรัฐศาสตร์อีกด้วยค่ะ ดังนั้นการที่เนปาลมีนโยบายตามหลักการของการไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดหรือ non-alignment นั้นทำให้เนปาลได้รับผลประโยชน์จากอินเดียค่อนข้างเยอะค่ะ และประเทศมหาอำนาจอื่นๆอีกด้วยค่ะ รวมถึงการหลีกเลี่ยงไม่ให้ตัวเองเสียอำนาจอะไรหรือเสียอิทธิพลให้กับและอัตลักษณ์ให้แก่ประเทศใดประเทศหนึ่งจากการแข่งขันภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างอินเดียและจีนในเนปาลค่ะ
ในเรื่องของข้อเสียจากการแข่งขันภูมิรัฐศาสตร์นะคะของอินเดียและจีนในประเทศเนปาลค่ะ จากการศึกษาข้อมูลแล้วก็ทำ paper ของน้องทิวลิปมา น้องทิวลิปมีข้อสังเกตอะไรที่น่าสนใจบ้างไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีเลยนะคะ หนูเชื่อว่าการที่เนปาลมีความสัมพันธ์กับสองประเทศนี้มีทั้งข้อดีและข้อเสียค่ะ แม้ถึงแม้แต่เนปาลสามารถได้ผลประโยชน์อะไรต่างๆจากเอ่อสองมหาสองประเทศมหาอำนาจนี้ เช่นเศรษฐกิจ โครงสร้างพื้นฐาน โรงโรงไฟฟ้าพลังน้ำอะไรต่างๆ แต่อย่างไรก็ตาม เนปาลในฐานะที่ยังเป็นประเทศรัฐเล็กๆ และเป็นประเทศ แอล ดี ซี หรือประเทศด้อยพัฒนาอยู่ณตอนนี้ เนปาลก็ยังมีประเด็นที่โดนเอาเปรียบค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ โดยสำหรับการดำเนินความความสัมเอ่อ ซึ่งสามารถยกตัวอย่างได้จากความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับเนปาลค่ะ ซึ่งเนปาลเป็นหลักแล้วยึดหลัก One China เช่นเดียวกับอีกหลายประเทศทั่วโลก โดยประเด็นที่ต้องดำเนินการอย่างระมัดระวังก็คือประเด็นเอ่อประเด็นที่เกี่ยวข้องกับชาวทิเบตที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เอ่อชายแดนรวมทั้งกลุ่มชาวทิเบตที่อพยพข้ามแดนมายังเนปาลค่ะ ซึ่งเนปาลนามให้ความตกลงเกี่ยวกับระบบการบริหารจัดการชายแดนก็คือ Boundary Management กับรัฐบาลจีนในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกี่ยวกับการส่งชาวชาวทิเบตที่อพยพอย่างผิดกฎหมายไปกลับไปที่เอ่อกลับไปที่จีนค่ะ นอกจากนี้แล้วเนปาลกับจีนยังมีสนธิสัญญาว่าด้วยการให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายร่วมกันในเรื่องทางอาญาก็คือ Treaty on Mutual Legal Assistance on Criminal Matters ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นสนธิสัญญาที่หลายประเทศมีระหว่างกันค่ะ เพื่อประโยชน์ในการประสานงานความร่วมมือทางอาญากับต่างประเทศค่ะ อย่างไรก็ตามสนธิสัญญาดังกล่าวระหว่างเนปาลกับจีนทำให้หลายฝ่ายกังวลเกี่ยวกับการคุ้มครองทางกฎหมายโดยเฉพาะต่อชนกลุ่มน้อยในเนปาลค่ะ และอิทธิพลของจีนที่มีมากขึ้นในเนปาลอีกด้วยค่ะ สำหรับอินเดียถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเอ่อ อินเดียกับเนปาลนั้นจะไปได้ด้วยดีเช่น
ก็ก็มีความ มีความแน่นมีความมีความใกล้ชิดกันค่ะ
ใช่ค่ะใกล้ชิดกัน เช่นการที่อินเดียเรียกเนปาลว่าเป็นน้อง หรือไม่ก็มีความสัมพันธ์พี่น้องกัน แต่ยังไงก็ตาม การที่อินเดียนั้นเป็นประเทศที่มีทรัพยากรค่อนข้างเยอะ และมีอำนาจที่มากกว่าเนปาลทำให้เนปาลเกิดความวิตกกังวลในเรื่องต่างๆอย่างมากเช่นกันค่ะ เช่น การเสียอัตลักษณ์และวัฒนธรรมของตนเองให้แก่อินเดีย และการพึ่งพาอินเดียมากเกินไปค่ะ
โอเคค่ะ ก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยทิวลิปมีความคิดเห็นหรือคำแนะนำอะไรไหมคะ เกี่ยวกับ การแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์ของจีนและอินเดียในเนปาลค่ะ
ถ้าพูดไปตามความคิดเห็นของหนูแล้วเนี่ยหนูคิดว่าเนปาลควรเน้นไปที่ soft power มากกว่า hard power โดยการแก้ไขข้อบกพร่องผ่าน diplomacy excellence ค่ะ โดยมีนโยบายต่างประเทศที่มีประสิทธิภาพ เนปาลจำเป็นที่จะต้องส่งเสริมนโยบายต่างประเทศและรักษาจุดยืนทางการเมืองที่เป็นเอกภาพ ซึ่งสิ่งพวกนี้จะช่วยให้เนปาลหลีกเลี่ยงการกลายเป็นสนามรบสำหรับการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างจีนและอินเดียค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นเนปาลควรพยายามเจรจากับจีนและอินเดียให้ร่วมมือกันโดยการเบี่ยงเบนความสนใจให้มาสนใจในเรื่อง climate change แทนค่ะ หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซึ่งส่งผลการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศนั้นก่อให้เกิดผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม เช่น การส่งผลให้ฐานน้ำแข็งละลายและอะไรต่างๆนานาค่ะ ซึ่งจะทำให้เกิดความร่วมมือกันในการแก้ปัญหาดังกล่าวระหว่างจีน อินเดีย และเนปาลค่ะ
ก็ คิดว่าสถานการณ์ในฐานะเนปาลในฐานะรัฐกันชนของเอ่อเกมของดุลอำนาจในแถบเทือกเขาหิมาลัยเนปาลน่าจะมีแนวโน้มที่จะยังคงแนวนโยบายการต่างประเทศแบบไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดหรือว่า non alignment นะคะโดยที่มุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาภายในประเทศเป็นหลักค่ะแล้วสิ่งที่อยากให้ทิวลิปช่วยสรุปนิดนึงค่ะว่าจากการศึกษา paper ชิ้นนี้เนี่ยทิวลิปได้ข้อสรุปว่าอย่างไรบ้างคะ
โดยสรุปแล้วความสัมพันธ์ระหว่างเนปาลกับอินเดียและจีนอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นการแย่งชิงความได้เปรียบทางภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างจีนและอินเดียซึ่งถูกกำหนดโดยอำนาจอธิปไตยและความไม่เป็นเสถียรหรือสมดุลของประเทศมหาอำนาจทั้งสองมาเป็นระยะเวลานานค่ะ แม้ว่าเนปาลพยายามจะรักษาอัตลักษณ์และอธิปไตยของตนเองแค่ไหนนะคะแต่สุดท้ายแล้วเนปาลก็ต้องเสียผลประโยชน์ในหลายๆด้านให้แก่จีนและอินเดียเพราะความไม่มั่นคงทางการเมืองและ hard power ที่ด้อยกว่าค่ะ
ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นมุมมองที่น่าสนใจแล้วก็เป็นประโยชน์ในเรื่องของการทำความเข้าใจเกี่ยวกับนโยบายการต่างประเทศของเนปาลแล้วก็ปัจจัยหลักๆจากประเทศยักษ์ใหญ่ข้างบ้านนั่นก็คืออินเดียและจีนที่เข้ามามีอิทธิพลในเนปาลค่ะแล้วหลังจากการฝึกงานในครั้งนี้เนี่ยทิวลิปวางแผนอนาคตของตัวเองไว้ยังไงบ้างคะ
หนูวางแผนว่าหนูกะว่าจะไป ฝึกฝนภาษาไทยให้แข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็หนูกะว่าจะลองพยายามติวแล้วก็สอบเข้าเป็นนักการทูตที่นี่ดูหรือไม่ก็มาเป็นลูกจ้างที่นี่ดูค่ะแล้วก็ถ้าหนูไม่ได้โอกาสหนูก็กะว่าจะไปลองไปทำงานที่ เอ็น จี โอ ดูค่ะในอนาคต
เพราะว่าทิวลิปมีความสนใจในด้านของด้านการต่างประเทศอยู่แล้วเรื่องราวต่างๆในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนาะแล้วก็หลังจากฝึกงานก่อนเข้ามาฝึกงานอยากจะเป็นนักการทูตจบการฝึกงานแล้วก็ยังอยากเป็นนักการทูตอยู่ไหมคะ
ยังอยากเป็นอยู่ค่ะเพราะพี่ๆที่นี่ใจดีมากแล้วก็หนูเห็นว่าพี่ๆมีความมุ่งมั่นต่ออาชีพของตัวเองมากค่ะซึ่งทำให้หนูแบบมีความมุ่งมั่นขึ้นไปอีกค่ะและทำให้หนูพยายาม มีกำลังใจมีพลังที่จะมุ่งหน้าไปสู่ เป้าหมายนั้นมากขึ้นอีกค่ะ
ก็ไม่แน่นะคะว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะคะเราอาจจะเห็นน้องทิวลิปนะคะมาจัดรายการวิทยุนะคะทรายจรดฟ้าซาร่าสู่หิมาลัยนะคะในฐานะนักการทูตก็เป็นไปได้ค่ะก็ต้องรอติดตามกันนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะรายการทรายจรดฟ้าซาร่าสู่หิมาลัยสารพันเรื่องน่ารู้จากเอเชียใต้ เอเชียกลางตะวันออกกลางและแอฟริกาก็ได้จบได้สิ้นสุดลงไปแล้วค่ะก็ต้องขอขอบคุณน้องทิวลิปมากนะคะที่มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์การฝึกงานกับกองเอเชียใต้ที่กระทรวงการต่างประเทศให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะและเชื่อว่า สิ่งที่น้องทิวลิปได้นำเสนอแก่ทุกท่านไปนะคะจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนักศึกษานะคะที่มีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นนักการทูตหรือว่ามีความสนใจนะคะในเรื่องของการต่างประเทศก็สามารถมาฝึกงานที่กระทรวงการต่างประเทศกันได้หรือว่ามาสมัครสอบเป็นนักการทูตกันเยอะๆนะคะ ค่ะแล้วก็ขอบคุณน้องทิวลิปค่ะแล้วก็ ใครที่พลาด อี พี นี้นะคะโดยเฉพาะน้องๆนักศึกษานะคะสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่รายการ วิทยุสรานรมนะคะหรือว่า Facebook สรานรมเรดิโอค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ